เจ้าสบายดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ บรรยากาศยามตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะมืดผ้ากำฝนอยู่ทางหลังนี่ก็ มื้อนี้ก็จะพา มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่คือด้านหลังนี่เห็นไหม ต้นยางที่มันตายเนาะ อันนี้แหละเนาะคือสิ่งที่ว่าควรระวังแล้วก็ปราศจากบ่ได้เนาะทุกคนเนาะต้นยางตาย ในช่วงเดือนสามต่อเดือนสี่เพราะอากาศร้อนหลายๆช่วงนี้เนาะ แต่ว่าสำคัญว่ามันสิตายหลายหรือตายน้อยเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะว่าตายส่ำใด นี่เนาะทุกคน นี่นี่แม่น เนาะ ใหญ่ส่ำนี้ก็ยังตายเนาะทุกคนนะ เห็นบ่ เอ่อส่วน ส่วนเพื่อนๆเนาะก็ก็ก็ตายบ่เนาะสามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะว่าตายตายหลายบ่ เนาะ นี่ ใหญ่แล้วก็ยังตายเนาะสำหรับบางบางอันนะเนาะทุกคนเนาะ ตายใบเหี่ยวเลยอันนี้ถือว่าสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะสำหรับ ชาวสวนยางของเรา หลีกเลี่ยงบ่ได้ตัวนี้ จะไปเบิ่งอีกต้นข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะตายเราเห็นนี่มัน สามสี่ ต้นแล้ว เนาะนี่ อันนี้ก็คือตายอีก ต้นที่มันน้อย นี่เนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็ตายนี่ ต้นนี้ก็ เนาะเพราะว่าสำคัญ สิ่งที่ว่าถ้ามันบ่แข็งแรงหลายมันก็จะตายแล้วเพราะว่า ช่วงใบไม้ร่นแล้วก็ผล ลงมาอ้อยหน่อยหนึ่งเฮ็ดให้มันทางยอดทางหยังขึ้นมาแหละ แล้วก็ผลทิ่มเนาะแล้วก็แดดเอ้าแหละที่สิเฮ็ดให้มันเผาไหม้อันโตอันนี้ ลำตัวที่มันป่งขึ้นมาเนี่ย นี่ถือว่าตาย เนาะอันนี้ปราศจากบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ ก็มีอีกเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเนาะเทิงๆพุ่น สามสี่ เบี้ยพุ่นละ แต่ว่าสำหรับต้นใหญ่หั่นก็ยังยังรอเบิ่งซะก่อนเนาะต้นที่ว่าสองปีสามปีสองปีปลายหั่น แต่ปรากฏว่ายังบ่เห็นเนาะตัวที่มันตายตัวต้นที่สอง สามปี สองปีปลายเนาะบ่ทันฮอดสามปีเนาะพี่น้องคือด้านหลังฮะ ด้านหลังทางเทิงก็จะเป็นสองปีปลายเบิด สองปีสองเดือนสามเดือนนี่แหละคือว่า เห็นบ่ นี่ มาเบิ่งตัวต้นใหญ่นำเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็คือจะให้เบิ่งนี่ บ่ได้ออกมาเนาะ คาเห็ดแจกลุงเนี่ยก็เลยบ่ได้ออกมาใกล้หลายแต่ออกมาก็ น่าจะซอยยังบ่ได้เนาะเพราะว่ามันตายมันอากาศมันเอ้ามันร้อน แค่ว่าถ้าจะได้หดแล้วมันต้องได้หดตลอดเนาะถ้าเฮาได้หดน้ำหั่นนะ นี่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ ตายแล้วตัวนี้ ต้นใหญ่นี่สำนี้ก็ยังตายนะพี่น้องเนาะสูงสำนี้ก็ยังตายเห็นบ่ นี่นี่เป็นสิ่งที่ปราศจากบ่ได้เลย ตาย ตายก็แซมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจนว่า มันจะติดมันจะใหญ่พุ่นละ เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง ต้นนี้ใหญ่เติบแล้วก็ยังตายเห็นบ่นี่ตายแล้วนี่ ลำต้นมันจะเหี่ยวจะแห้งซะหมด ตายจะทางเทิงลงมาเลย เนาะทุกคน แต่ว่านี่ก็ยังบ่ทันเลาะทั่วเขาทางเทิงเนาะ แต่ว่าทางเทิงมันอาจจะบ่ตายหรอกเพราะว่ามันแก่มันใหญ่นี่แหละ เนาะ สำคัญก็คือยางปีหนึ่งสองปีสองปีปลายลงมาเนี่ยแหละตาย ทั้งรวมเห็นแล้วสามเบี้ยนะพี่น้อง ถ้าหากว่า สวนเพื่อนๆมีต้นตายหลายก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามี การรักษาบุรบัติใดๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนเนาะ สำหรับตัวของเราเราเห็นแล้วสามเบี้ยเนาะ สำหรับการตายก็ เหี่ยวแห้งเนาะใบมันหลังจากที่สัตว์ใบอ่อนขึ้นมาแล้วก็ ตายเนาะ เห็นบ่ บาจากตายบ่ได้ยากเลย เนาะทุกคน ซาเลาะเบิ่งหันเห็นแล้วสามเบี้ย แต่ว่าทางเทิงนี่ยังบ่ทันเลาะเบิ่ง ว่าจะมีอะไรตายเพิ่มบ่เนาะ แต่ว่ามันสูงแล้วยางเฮาตัวนี้สองปีปลายแล้วเฮาเลี้ยวเบิ่งก็เห็นเนาะแค่มันตายมันจะยุบแล้ว แต่ซาเบิ่งเลยก็คือจะยังยังบ่มีตัวใดที่ว่าใบเขียวใบเหลืองคือกินนี่เนาะ เห็นแล้วสามเบี้ยเนาะพี่น้องเนาะต้นที่มันตายปีนี้ แต่มาเบิ่งเนาะอันนี้หากวันที่สิบเจ็ดเดือนสามเนาะ ซาฮอดผลลงมานี่มันจะเป็นใดเนาะก็จะมาติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เนาะทุกคนเนาะ อ่าอันนี้ก็ มาเบิ่งเลาะเบิ่งเนาะส่วนตัวที่มันตายนะพี่น้องเนาะเบี้ยยางตัวที่มันตายครับ สามเบี้ยเนาะพี่น้องเนาะ สามเบี้ยละ เนาะเจ้าเนาะมาเท่านี้ก็ขอ สิ้นสุดขอจบเนาะพี่น้องเนาะการมาแซ่แล้วก็การมา เบิ่งสวนยางตัวที่มันตายเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี ข้อคิดหรือว่ามีความรู้ที่แตกต่างในการรักษาบ่ให้มันตายก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เจ้ามามาเท่านี้ก็ขอจบเนาะพี่น้องเนาะเจ้าสบายดี